เมื่อ Predator ที่อ่อนแอที่สุดในเผ่า ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยการล่าสัตว์ต่างดาวที่แม้แต่ Predator ด้วยกันเองยังกลัว สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องสปอยหนัง BadCat สปอย วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Predator Badlands แดนเถื่อน ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดรับชมด้วยนะครับ เริ่มเรื่องมาที่ดาวเคราะห์แห่งหนึ่ง Predator ที่กำลังแกะรอยมายังถ้ำดูเหมือนว่าเขากำลังหาพี่ชายของเขาอยู่นะครับ ทันใดนั้นก็มี Predator อีกตัวหนึ่งล่องหนมาเพื่อที่จะจัดการกับเขาข้างหลัง แต่ทันใดนั้นเขาก็ป้องกันตัวไว้ได้ ทั้งคู่จึงสู้กัน แต่ดูเหมือนว่า Predator ตัวแรกจะอ่อนแอกว่า เลยโดนถีบกระเด็นไป ทั้งคู่ได้ต่อสู้กันอย่างจริงจังสักพักใหญ่ก็รู้ผล เป็น Predator ตัวพี่ที่ชนะไป นั้นขอแนะนำตัวละครกันก่อนเลยนะครับ ตัวพี่ชื่อเคว ตัวน้องชื่อเด็ก ฉากต่อมาจะเห็นเด็กที่อยู่บนยานของเควที่มีกะโหลกของเอเลี่ยนเผ่าต่างๆที่เควล่ามา จะเห็นมีหลายเผ่าพันธุ์มากเลยนะครับ ทั้งคู่ได้พูดคุยกันเรื่องอดีต ที่เด็กเสียเขี้ยวไป พอช่วยชีวิตพี่ชายเขาเอาไว้ จากนั้นเควจึงนำปืนพลาสมาของเด็กที่ซ่อมเสร็จมาคืนให้ พร้อมแซวเล่นว่าอย่าเผลอระเบิดหัวตัวเอง เควได้พูดคุยเรื่องคำสาบานของตัวเหล่า Predator เพื่อให้ได้รับเกียรติของเผ่า โดยการไปล่าสิ่งมีชีวิตต่างดาว ซึ่งถ้าล่าไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับมาอีกเลย ซึ่งดาวที่เด็กต้องไปล่าสิ่งมีชีวิตนั้นคือ ดาวเจนนา ดาวมรณะ ถิ่นของคาดิส ที่ยังไม่เคยมีใครล่าแล้วรอดกลับมาได้ เด็กจึงให้คำสัญญากับเควว่าจะล่าคาดิสมาให้ได้ ทันใดนั้นก็มีสัญญาณเตือนว่ามีบางสิ่งใกล้เข้ามา เควที่มองน้องเด็กด้วยใบหน้าที่เศร้า เหมือนเควจะรู้อะไรบางอย่างนะครับ Predator ตนหนึ่งได้มาหาพวกเขาทั้งสอง ซึ่งนั่นก็คือพ่อของพวกเขา Predator ผู้พ่อได้พูดคุยกับเควเรื่องเด็ก เควได้บอกกับพ่อว่าเด็กสมควรได้รับการล่าเพื่อพิสูจน์ตนเอง แต่พ่อเขากลับบอกว่าเด็กคือจุดอ่อนของเผ่า แถมยังตำหนิเควที่ไม่ยอมฆ่าเด็กทิ้งในตอนหลัง จากนั้น Predator ผู้พ่อได้โยนลำแสงเชือกรั้งเด็กไว้ และบอกให้เควฆ่าเด็กทิ้งซะ เควที่กำลังจะฆ่าเด็ก จึงได้บอกลาเด็กเป็นครั้งสุดท้าย จงเข้มแข็งน้องข้า เด็กที่ยอมรับชะตากรรม ทันใดนั้น เควได้ปลดพันธนาการเด็ก และส่งเด็กขึ้นยานเขาไป เควที่กำลังต่อสู้กับพ่อ พ่อได้ทำการล่องหน และเข้ามาจัดการกับเควโดยที่เขาสู้ไม่ได้เลย จึงทำให้เควแพ้และแขนขาดไป สุดท้ายเควก็โดนพ่อเขาสังหาร จังหวะสุดท้ายก่อนสิ้นใจ เควได้อนุมัติยานให้บินไปยังดาวเจนนา จากนั้น พ่อของเขาก็ได้ตัดคอของเควทิ้งต่อหน้าต่อตาเด็ก จากนั้นยานก็ได้ทำการออกตัวไปยังดาวเจนนา หลังจากยานที่ตกถึงพื้นแล้ว เด็กจึงเตรียมอาวุธ อุปกรณ์เพื่อสำหรับการล่า ทันใดนั้น ต้นไม้ที่มีชีวิตก็ได้ทำการโจมตีเด็ก พอสู้กันได้สักพัก เด็กที่เห็นว่ามันมีจำนวนมากเกินไป จึงทำการหลบหนีไปยังอีกฝั่งของผาหิน ซึ่งเจ้าพวกต้นไม้ก็ไม่ได้ตามมาจัดการเด็กเป็นอย่างใด เมื่ออาณาเขตของต้นไม้มีชีวิตจะสิ้นสุดลงแค่นั้น เด็กจึงทำการออกล่าคาลิสในพื้นที่ต่อไป เด็กที่ได้ทำแผลอยู่ริมลำธารก็ได้พบเจ้าหนอนตัวหนึ่ง เด็กได้หยิบมันขึ้นมา จากนั้นมันจึงทำการพองตัว เด็กเลยขว้างทิ้งไป จากนั้นหนอนตัวนั้นก็ระเบิดออก ดูเหมือนว่าสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนี้สามารถฆ่าเราได้ทั้งหมด แม้แต่หนอนตัวเล็กๆ ไม่นานเด็กได้มาถึงทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยดอกไม้ประหลาด เด็กที่กำลังสงสัย ก็มีเสียงมนุษย์ดังมาจากกองซากไม้ จะพบได้ว่าเป็นหุ่นแอนดรอยตัวหนึ่ง ซึ่งเธอก็ได้ทำการเปลี่ยนภาษา เพื่อให้เด็กฟังเข้าใจ เธออธิบายว่าถ้าโดนเข็มพิษจากดอกไม้ที่ปล่อยออกมาจะทำให้เป็นอัมพาต และจะโดนนกเจ้าจับกิน เธอจึงขอให้เด็กช่วย เพราะเธอรู้วิธีการถอนพิษ แถมยังบอกเด็กอีกว่าเด็กนั้นมาที่นี่เพื่อจะล่าคาลิส ทันใดนั้นเจ้าหนุ่มยักษ์ก็ปล่อยหินลงมาทำให้ดอกไม้นั้นระเบิด และปล่อยเข็มพิษให้โพยพุ่งออกมา โดยที่เด็กต้องรีบหนี แต่ไม่ทันไรก็โดนเข็มนั้นตามเอา ก่อนเด็กจะล้มลงจึงขว้างกงจักรให้หุ่นแอนดรอย จากนั้นเด็กก็ล้มลง เจ้านกยักษ์ที่จะบินเข้ามากินเด็ก ก็ได้หุ่นแอนดรอยช่วยไว้ จากนั้นเด็กก็สลบไป หลังจากที่เด็กฟื้นหุ่นแอนดรอยก็บอกวิธีการรักษาพิษจากดอกไม้ ต่อมาเธอจึงขอให้เด็กพาเธอไปด้วย เพราะเธอนั้นเคลื่อนที่แบบปกติไม่ได้ เด็กจึงเอ่ยถามว่าขาเธอไปไหน เธอจึงอธิบายว่าคาลิสนั้นเป็นคนทำ ไม่มีใครรอดชีวิตจากมันมาได้นอกจากเธอ ทั้งคู่สนทนากันอยู่สักพัก เด็กจึงยอมพาเธอไปด้วย เธอจึงแนะนำตัวว่าเธอนั้นชื่อเทีย ทั้งคู่จึงเดินทางมาเรื่อยๆ จนมาเจอหนอนกระสุน เทียจึงอธิบายไม่ต้องไปทำร้ายมัน มันแค่มาขออาหาร เทียจึงโชว์วิธีการทำให้หนอนกระสุนนั้นเชื่อง ตอนกลางคืน ทั้งคู่จึงพูดคุยเรื่องของกันและกัน โดยเทียเล่าว่ากลุ่มของเทียถูกคาลิสโจมตี ซึ่งทำให้แยกจากกับพี่สาว เธอที่ชื่อว่าเทสซา จากนั้นเด็กก็หลับไปด้วยความเพลีย ตัดภาพมาที่เทสซาที่รอดมาได้และทำการซ่อมแซมตนเอง ซึ่งเธอก็ถามน้องเธอโดยที่ เอ ไอ นั้นบอกว่าเทียนั้นอยู่กับเยาจา ทางเด็กและเทียก็เดินทางมาถึงทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง และเจอกับสัตว์บางอย่างที่ตัวใหญ่ ซึ่งเทียก็บอกว่าสิ่งนี้คืออาหารของคาริส เด็กจึงจะทำการล่ามันเป็นอาหารด้วย เด็กที่พยายามจะเข้าไปล่าก็โดนหญ้านั้นบาด เทียจึงบอกว่าหญ้านี้สามารถฆ่าเราได้ เพราะมันคือหญ้าใบมีด ทันใดนั้นก็มีสิ่งมีชีวิตที่คล้ายลิงกระโจนลงมา ซึ่งเทียเองก็ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ประเภทไหน จากนั้นมันก็กระโจนเข้าหญ้าใบมีดไป จนทำให้สัตว์ตัวใหญ่นั้นตื่นแล้ววิ่งหนี เด็กจึงตามไปล่า จากนั้นก็ได้ปะทะกับเจ้าสัตว์ตัวเล็กในป่า ในขณะที่ทั้งคู่สู้กัน เจ้าสัตว์ตัวใหญ่ก็พุ่งตรงมาจัดการกับพวกเขาทั้งสอง แต่แล้วเด็กจึงทำการสังหารมันได้ในที่สุด ซึ่งนั่นเองก็ทำให้เจ้าตัวเล็กประทับใจ ทันใดนั้นก็มีสัตว์คล้ายแมงมุมยักษ์เข้ามาโจมตีทั้งคู่ มันที่กำลังจะกินเด็กและเทีย เจ้าสัตว์ตัวเล็กจึงกระโจนเข้ามาช่วยพวกเขาไว้ โดยการเอาตัวไปบัง จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวเล็กมีผิวที่แข็งแกร่งมาก ทำให้เจ้าสัตว์ตัวนั้นถึงกับฟันแตก เลยปล่อยทั้งคู่ลงมา จากนั้นเด็กจึงใช้จังหวะนี้จัดการมันลงไปได้ ต่อมาไม่นานทั้งคู่จึงนำสัตว์ที่ล่ามาได้ไปเป็นอาหาร และพูดคุยเรื่องการล่าของวันนี้ แถมเด็กยังแบ่งอาหารให้เจ้าสัตว์ตัวเล็กกินอีกด้วย เจ้าตัวเล็กเลยถุยน้ำลายใส่ให้เด็ก เพื่อเป็นการบอกว่าเด็กคือพวกของมัน เทียจึงตั้งชื่อมันว่าบัส จากนั้นพวกเขาได้คุยกันเรื่องของเด็ก เด็กจึงบอกว่าพี่ชายเขาถูกสังหารด้วยพ่อของเขาเอง เพื่อช่วยเด็ก จากนั้นพวกเขาจึงแยกย้ายกันพักผ่อน ต่อมาเทซ่าที่ออกตามหาเทียมาเจอกับยานของเด็ก เธอจึงเก็บอุปกรณ์ของเด็ก แถมยังมีระเบิดน้ำแข็ง ทำให้เธอคิดแผนประการบางอย่างได้ เช้ามาเด็กจึงพาเทียไปล่าคาลิสต่อ และทิ้งบัตรไว้ไม่ให้ตามพวกเขาไป พวกเขาได้นั่งพากันที่น้ำตก เทียจึงบอกว่าเราไม่ควรทิ้งบัตรไว้ และอธิบายเรื่องหมาป่าที่ล่ากันเป็นฝูง แต่ดูเหมือนเด็กก็ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ ทั้งคู่จึงออกเดินทางกันต่อ และในที่สุดทั้งคู่ก็มาถึงจุดที่เทียโดนโจมตี เทียได้อธิบายเรื่องหุ่นพวกนี้เป็นของบริษัทเวแลนด์ยูทานิ ที่มาทำภารกิจบนดาวดวงนี้ และโดนเจ้าคาริสโจมตี จากนั้นเด็กจึงพาเทียไปซ่อมแซมและต่อขา เด็กจึงพูดเรื่องการสังหารคาริสและนำศพกลับบ้าน เทียจึงบอกว่าที่จริงแล้วภารกิจของเธอคือพาคาริสกลับดาว ทั้งคู่จึงมีปากเสียงกัน เทีย ที่บอกว่าเด็กไปล่าคาริสคนเดียวไม่ได้ แต่เด็กนั้นก็ไม่ยอมฟัง และจะออกไปล่าคาริสเพียงลำพัง เด็กจุดไฟเพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้คาริสออกมา จากนั้นคาริสมันก็ออกมาจริงๆ ทางเด็กและคาริสจึงสู้กัน เด็กทั้งฟันท้องและหางของคาริสจนขาด แต่ก็พบว่าคาริสนั้นมันรักษาตัวเองได้ คาริสจึงใช้หางจับเด็กและโยนเข้าไปในห้องรักษาของเทีย จึงทำให้การต่อขาของเทียนั้นยังไม่สำเร็จ ในจังหวะที่เด็กกำลังจะโดนฆ่า เทียก็ได้เข้ามาช่วยไว้โดยการยิงไปที่เจ้าคาริส ทำให้มันหันไปสนใจเทีย จึงทำให้เด็กได้จังหวะฟันคอคาริสออกเป็นสองท่อน แต่ทว่าเจ้าคาริสเองก็ทำการต่อหัวกลับมาได้ใหม่อยู่ดี จากนั้นมันก็พุ่งมาเหยียบเด็กไว้ ในจังหวะที่คาริสจะจัดการกับเด็ก มันก็ได้กลิ่นบางอย่างทำให้มันชะงักไป จากนั้นก็ได้มีระเบิดลอยมาทำให้คาริสและเด็กแช่เป็นน้ำแข็งไปทั้งคู่ เด็กที่ตื่นมาได้เจอกับเทสซาที่ยืนอยู่ จึงบอกให้เทสซานั้นปล่อยตัวเขา เทสซาจึงแซะเด็กเรื่องที่พี่ชายของเขาปกป้องเด็กจนตัวเองตาย ซึ่งมันผิดปกติ เผ่าเยาจาที่อ่อนแอปกติจะต้องถูกฆ่า จากนั้นเทสซาจึงปลุกเทียให้กลับมาทำงานอีกครั้ง ซึ่งเทียเองเธอก็ดีใจที่เจอพี่สาวอีกครั้ง เทสซาจึงบอกเทียว่าเธอจะนำตัวเด็กกลับไปยังบริษัท แต่เทียเองก็บอกว่าให้ปล่อยเด็กไป แต่เทสซานั้นยืนยันว่าจะนำตัวเด็กกลับไปเพื่อไปศึกษา เพราะเด็กนั้นไม่เหมือนเผ่าพันธุ์เยาจาทั่วไป ทั้งคู่จึงมีปากเสียงกัน เทสซาจึงกล่าวว่าเทียนั้นพังไปแล้ว จากนั้นบริษัทก็ติดต่อมาทำให้เทสซาต้องออกไปรายงาน ในขณะที่หุ่นแอนดรอยผู้ชายถามเรื่องทำไมเทียจึงพูดภาษาเยาจา เด็กจึงบอกว่าให้เทียบอกกับหุ่นตัวนั้นว่าเทียนั้นถามเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ของเด็ก และบอกให้หุ่นแอนดรอยนั้นมองเข้าไปข้างใน จากนั้นหัวเจ้าแอนดรอยก็ระเบิดออกมา จากนั้นเทียจึงเปิดยานเพื่อให้เด็กนั้นหนีหลบไป เด็กจึงกลับมายังยานและพบกับหน้ากากของเทล เด็กจึงนึกขึ้นได้เรื่องหมาป่าจึงตัดสินใจไปช่วยเทีย จากนั้นเด็กจึงฟาร์มของอาทิเช่นหญ้าใบมีด หน่อระเบิด ดอกไม้หนามพิษ และเจ้าตัวยิงกระสุนอีกตัว เรียกได้ว่าใช้ทุกอย่างที่เป็นสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนี้เลย จากนั้นเด็กจึงมาดูรอยเท้าของคาริสและพบบัตที่กำลังนั่งอยู่ จึงรับรู้ได้ทันทีว่าบัตนั้นคือคาริส แถมยังเป็นลูกของเจ้าคาริสตัวนั้นอีกด้วย เด็กจึงพ่นน้ำลายใส่บัตซะเลย เพื่อบอกว่าบัตนั้นคือพวกของเขา ซึ่งบัตเองก็เหมือนจะดีใจด้วยเช่นกันที่เด็กยอมรับในตัวเขา ขาของเทียที่กำลังดิ้นอยู่ เด็กจึงผลักของที่ทับไว้ออก และปล่อยให้ขานั้นนำทางเด็กไปหาเทีย ตัดมาทางด้านของเทีย ด้วยเทคโนโลยีที่นำสมัยในที่สุด ส่วนขาของเทียก็มาถึงฐานของบริษัทเวแลนจนได้ โดยที่ทางเด็กและบัตคอยจัดการหุ่นแอนดรอยรอบนอก ทางนั้นส่วนล่างกับส่วนบนของเทียร่วมกันสู้ จนได้พบกันอีกครั้ง ส่วนทางด้านของเทสซาเองก็เหมือนจะรู้ว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาแล้ว และในที่สุดทางเด็กและเทียก็ได้เจอกัน กองกำลังหุ่นแอนดรอยที่กำลังหาตัวพวกเขา จะเห็นได้ว่าเด็กวางกับดักไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทางด้านของเด็กเองก็เตรียมพร้อมรับมืออยู่แล้ว เจ้าหนอนได้ยิงไปที่ดอกไม้พิษบวกกับหนอนระเบิดอีกทีหนึ่งทำให้กองกำลังหุ่นแอนดรอยระเบิดทั้งหมดแบบง่ายดายแต่แล้วเทซ่าก็โผล่มาพร้อมกับหุ่นยนต์ขนเสบียงขนาดใหญ่ ในขณะที่เทซ่ากำลังจะยิงเด็กด้วยปืนของเขา เจ้าหนอนกระสุนก็กระโจนมาปกป้องเขาไว้ ซึ่งทำให้เด็กยังรอด และน้องหนอนกระสุนก็จบชีวิตลงไปด้วยเช่นกัน จึงทำให้เด็กนั้นหัวร้อนมาก ส่วนทางด้านของบาตและเทียก็ได้ปลอมตัวมาเพื่อที่จะปลดปล่อยคาริส ทางด้านของเด็กและเทซ่าที่กำลังสู้กันอย่างเมามัน คาริสที่หลุดมาได้ก็กระโจนใส่เทซ่าทันที ทั้งคู่จึงสู้กัน แต่ก็สู้เจ้าคาริสไม่ได้เลย คาริสจึงจับเทซ่ากินไป ทางบาตและคาริสจึงพบกันหลังจากทั้งคู่จากกันมานาน แถมคาริสยังยอมรับเด็กเป็นพรรคพวกอีกด้วย แต่กระทั่งนั้น คาริสเองก็จู่ๆกลายเป็นน้ำแข็งและระเบิดออกจากภายในทำให้คาริสนั้นรักษาตัวเองไม่ได้และจบชีวิตทันที ซึ่งบัตเองก็เสียใจอย่างมาก ทางด้านของเทสซาที่ยังรอดก็เข้ามาจัดการกับเทีย แต่เด็กก็ได้มาช่วยเอาไว้ ทางด้านของบัตจึงกระชากหัวของเทสซาออกมาเพื่อล้างแค้นให้แม่ของมันได้สำเร็จ จากนั้นทั้งสามจึงเดินทางกลับมายังบ้านของเด็ก เด็กที่มาหาพ่อเขาและบอกว่าภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว เขาต้องการเครื่องมือล่องหน แต่พ่อของเด็กเองก็ไม่ยอมรับ แถมยังต่อว่าเด็กว่ายังอ่อนแอ และยังสั่งให้ลูกน้องในเผ่าให้ไปจัดการกับเด็ก แต่ทั้งคู่ก็สู้เด็กไม่ได้เลย จึงทำให้ถูกสังหารไป ทั้งพ่อและเด็กจึงสู้กัน ทั้งคู่ต่อสู้กันสักพักจนพ่อของเด็กเปิดโหมดล่องหน จึงทำให้เด็กโดนเตะกระเด็นไป แต่ด้วยประสบการณ์จึงทำให้เด็กหาวิธีชนะโหมดล่องหนได้สำเร็จ โดยการเปิดยานทำให้ฝุ่นไปเกาะตัวของพ่อเขา และเขาก็จัดการพ่อเขาลงได้ในที่สุด พ่อของเด็กที่กลับใจนำเด็กกลับเผ่า เพราะเห็นว่าเด็กนั้นแข็งแกร่งขึ้นแล้ว ทันใดนั้น บัตก็กระโจนกัดหัวพ่อของเด็กจนขาดไป และในที่สุดเด็กก็ได้เครื่องมือล่องหน และเป็นเยาจ้าเต็มตัว แต่ทันใดนั้นก็ยังไม่จบ จู่ๆกลุ่มของพ่อของพ่อเด็กก็โผล่มาเป็นจำนวนมาก แถมมียานขนาดใหญ่กำลังตรงมาหาพวกเขา เทียก็เอ่ยว่านั่นใคร เด็กจึงตอบไปว่านั่นแม่ของเขา ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Predator Badlands ก็ฉากจบอยากให้ดูต่อเลย ว่า Predator เพศเมียจะมีลักษณะเป็นอย่างไร จะโหดไหม แต่โดยปกติแล้ว ตัวเมียจะโหดกว่าตัวผู้อยู่แล้วนะครับ เลยทำให้จักรวาล Predator ของเราน่าติดตามมากยิ่งขึ้น ก็สำหรับวันนี้ถ้าจบกันไปเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือสปอยไม่ดียังไงก็ขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ